มันไปแล้วครับไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ผมไปแล้วครับ ปลานิลใหญ่ครับ เอาตัวนี้ดีกว่า มันว่ายหันหน้ามาดูนี่ ดูแผลเลย
นี่โอ้โหไอเราเรียกว่าเรียกมายิงปลาเรียกมาดูแผล
มันว่ายหันหน้ามา สวัสดีครับผมวันนี้เรา มาเจอกันบนต้นไม้เลยครับ วันนี้มายิงปลาครับ บางเลนสุพรรณ วันนี้ถึงหมาย 7:30ครับ วันนี้ขึ้นต้นไม้ครับ อันนี้หน้าประตูบางไทรมั้งไทรงามไทรงาม อำเภอบางเลนครับผมวันนี้มากับนี่ครับ ประดู่เหล็กอันนี้ ขี้เหล็กอันนี้ ประดู่ครับ ไม้สองสีประกบกัน ชัก60ครับปีก55วันนี้ใช้ยางสมใจครับ13มิล X1 ตัด15เซนครับ แรงๆครับวันนี้ใช้ลูกดอกหัวพ่อครับเพื่อเจอชะโดครับนั่งเฝ้าชะโดอยู่เมื่อกี้เจออยู่ฝั่งกันนู้น มันขึ้นไวครับมันเปรียว วันนี้มากัน4คนครับเดี๋ยวลูกพี่ผมมาอีกคนหนึ่ง5คน เดี๋ยวตามมา ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องน้าปอพลังโม้ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้เราจะได้ปลากันไหมเพราะว่าวันนี้ มาเช้า อากาศดีครับหนาวด้วยขี่มาเมื่อเช้านี้ ไปครับรับชมกันไป ดิ้นไปเลยครับ มันโผล่หัวมา โผล่หัวมาโผล่หัวมา นี่ครับโผล่หัวดีนัก โคตรมั่นเลยครับกำลังจะทิ่มหัวมา กลางก็หม่อมเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับรอ รอบแรกมาหมามันเห่าครับ หมามันเขาจะเห่ามันทิ่มหัวมานี่ครับเนี่ยกลางกระบาลตายคาที่ครับ แมนจาดนะครับ กูกายอีกแล้วแมนจาด จะได้ครับปลานิลใหญ่เมื่อกี้นู่นไงนู่นไงนู่นไง ปลานิลใหญ่ครับ น่าจะโดนอยู่ เอาไม่โดนครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย หมาก็เห่า มันว่ายหันหน้ามาดูนี่ ดูแผลเลย
นี่โอ้โหไอเราเรียกว่าเรียกมายิงปลาเรียกมาดูแผล
มันว่ายหันหน้ามา เนี่ยนี่ปลานิล ปลานิลปลานิล
นี
เราเครียด่ มาดีรถไม่ล้มไง
<laughs> เราโดนไหมล่ะ มีเรือสิ ระดับนี้แล้ว ปลาเกลือ ว้าย ปลาอะไรตรงนี้ ปลาเกลือ ไม่โดน ไม่โดน โดนไหมน่ะ โอ้ยโดนด้วย โดนด้วย ไอ้ป๊อก ผมได้ชะโดนะครับ นี่ <laughs> ชะโดตัวเล็ก เฮ้ย โดนจนได้ เอาแล้วกู อ๋อหลุดหลุดหลุด หลุดครับ ใหญ่กันด้วย โดนหัวเลยครับ ลงรถได้เจอเลยครับ โอ้ ไฟดีครับครึ่งโล เก็บปั๊บ โดนครับ ติดอะไรแล้วครับเนี่ย โอ้ ติดแหนบเลย โดน เดี๋ยวจะขอปลาก่อนนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาตัวนี้ดีกว่า เอาไม่โดนเหรอ โอ้ย โอ้โห เจ็บจัด โอ้โห ปลาตายด้วย ลูกดอกขาด นี่ครับ หน้าลอกปิดเอง โอ้เนี่ยปลายังลอยอยู่เลย เดี๋ยว เวียนกรรมเวียนกรรม เดี๋ยวลูกดอกก่อนครับ ดอกขาดได้ยังไงอะ อะไรวะ ดอก ไปเอาลูกดอกก่อน ขาดสองลูกติดเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย ขาดสองลูกติดเลยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โดนปลาด้วย ปลายังลอยตุ้งแมงตุ้งแมงอยู่เลยครับ จมไปยังหวะ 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 ว่ายังลอยอยู่ครับ โถ่เอ้ย ตายคาที่ แล้วยิงไงอะ จะโดนไม้ไหมในข้างล่าง ตัวไม่ค่อยใหญ่เลยครับ โถอ้าว โอ้เราลืมใส่ไกด์ อ้าว ไม่เอานะ โอ้โห อันนี้ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริงใหญ่จังเลยตอนเนี้ย โอ้ยปลาตัวเดียวลูกดอกจะ3ลูกซะมั้ง มา น่าจะไม่ได้ปลาครับผมไม่ลงแล้วครับอย่างเงี้ย โอ้นั่นนะหลุดไปตัว3ลูกครับอดแดก โอ้ย เปลี่ยนลอกเลยครับอย่างเงี้ย ตาย ตาย ตายเลยครับ ใหญ่ด้วย ใหญ่เลยครับ ยิงเข้ากระดูก โอ้ใช้ได้ครับครึ่งโล กว่าครึ่งโลครับ แอบอยู่ครับ มันไปแล้วครับไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ผมไปแล้วครับ โดนชะโดครับ ดึงให้ลอยครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ผมดึงให้ลอยกันครับ ปลาชะโดครับ ต้องลงไปเอาครับ ยิงมันจิบตรงนี้พอดีครับ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเอาครับ โอ้จะเอาได้ไหมมันเนี่ย เอายังไงได้อะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เวนเนี่ย ขาดครับ เฮ้ย โอ้ หลุดนี่อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย หลุดไปแล้วมั้ง ลืมใส่เหรอ โถเอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โดนต่ออีกแล้วครับ เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ใส่หรอเนี่ย ลืมอีกแล้ว เดี๋ยวขอเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ โอ้ยขี้ลืมนะลูกดอกก็หมดไวเลยอย่างเงี้ย ตัวใหญ่เลยทีครับนี่ นี่ ผ่านเข้าไปแล้ว โอ้หลุดครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยดิ โอ้ยลืมใส่ลูไกด์ ตัวใหญ่เลยครับ ตายไหมล่ะ ยิงลอดช่องเลยครับ เห็นอยู่ เห็นอยู่ เลยยิงลอดไปเลยครับ ยิงอย่างเดียวครับ อุ๊บ เห็นแอบอยู่ ยิงลอดช่องไปเลย เราไม่ลงอยู่แล้ว เก็บปลาก่อนครับ ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับดูปลาวันนี้ครับ นี่ของครับอาจารย์ต้องเหรอ ได้กระดอนน้อยตัวหนึ่ง โอ้15 ตัว นี่ปืนใหม่อาจารย์โกครับ
ไม่แม่นเลย
ปืนใหม่ ยังไม่ชินมือครับได้6 ตัว ประเดิมนี่อันนี้ของเราอันนี้ของเรา นี่ของเราปอเองครับ5 ตัวครับ ลำโพ โบราณครับ อันนี้ของอาจารย์ตีครับเฮ้ย ปลาช่อนกี่ตัวตี5 4 ตัว นี่13 ตัว พระเอกแล้วเรานานๆยิง ได้เยอะแต่ได้นะเอ้ยได้น้อยแต่ได้นะ <laughs> ไปครับกลับบ้านกัน